ขอบคุณมาสู่มากนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับท็อป จรณครับ เป็นพระเอกจากเรื่องกุหลาบตัดเพชรครับ
ผมจะพาไปดูว่านักแสดงกุหลาบตัดเพชรกับบุษบาเร่ฝันนะครับ มีใครแสดงเป็นอะไรกันบ้างนะครับ ไปเลยครับ นี่ครับเริ่มมาด้วยสองหนุ่มคนนี้เลยนะครับโอ้โหสุดหล่อได้อยู่สองคนครับ
สัมภาษณ์นะคุณเล่นเป็นใครในบุษบาเร่ฝันฮะ
เล่นเป็นป้องปกครับผม ในเรื่องบุษบาป้องปกอาจจะไม่ใช่ปกป้องอาจจะงงนิดนึงทุกคนจะเรียกผิดตอนแรกนะฮะครับผมก็ในเรื่อง
character เป็นไงครับ
character จะเป็นผู้ชายสุขุมนิ่งๆ ใจเย็นนะฮะเข้าใจโลก
ก็ <laughs> ก็มีส่วนบ้างก็มีส่วนตรงบ้างแหมไม่คงไม่เรื่องมาเล่นหรอกความจริงแล้ว โอเคโอเคงั้น
เดี๋ยวไปอีกคนหนึ่งเลยอ่าคุณแจ็คครับคุณแจ็คนี่อยู่กับผมครับกุหลาบตัดเพชรฮะ
เป็นหมาไม่เป็นหมอ ครับผมก็คือเป็นหมอนั่นเองครับเป็นพี่ชายของนางเอกนะครับแล้วก็เอ่อพ่อกับแม่เนี่ยก็โดนฆาตกรฆ่าฆาตกรรมทั้งครอบครัวเลยอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องความแค้นอะไรไปครับ
ครับผมก็เป็นคุณหมอนะครับ
ครับ
รักษาผมเป็นประจำอ่าอ่าเอาล่ะครับ โอเคครับมา
เดี๋ยวเราไปชมคนอื่นต่อครับยังมีอีกฮะผมอยากสัมภาษณ์สาวมากเลยฮะ โอ้ย ตกใจในความสวย
สัมภาษณ์หน่อยครับว่าบุษบาเร่ฝันเนี่ยพี่จ้าจ๋าเล่นเป็นใครครับ
แวนด้าค่ะแวนด้าก็เป็นดอกกล้วยไม้สีม่วง
ครับผม
ค่ะก็เป็น
เป็นกล้วยไม้เล่นเป็นกล้วยไม้เหรอครับ
เล่นเป็นกล้วยค่ะ
ไม่ใช่
กล้วยไม้ค่ะกล้วยไม้สีม่วงที่บอกว่า
สวยงามมากแต่ไม่มีกลิ่นหอม
ครับ character character เป็นไงฮะ
character ก็จะแบบว่าเซ็กซี่ขี้เล่นและเป็นกันเองค่ะ
แล้วบุษบาเร่ฝันเนี่ยจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับดอกไม้เกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับดอกไม้เกี่ยวกับความไม่รู้จักเห็นข้อดีของตัวเองอืมพูดสั้นๆแค่นี้เบา
เบาๆโอเค
ครับขอบคุณมากครับ เราไปพบกับคนต่อไปครับนี่ฮะเป็นอีกหนึ่งนางเอกจากกุหลาบตัดเพชรซึ่งสูงมากครับเดี๋ยวผมเขย่งสัมภาษณ์ก่อนนะน้องริชชี่ครับน้องริชชี่เล่นเป็นใครครับ
เล่นเป็นสวนุชค่ะรับบทเป็นนักข่าวในเรื่องกุหลาบตัด
เป็นนักข่าวสวนุชเป็นนักข่าวฮะแล้วก็เป็นไงครับ character
ก็เป็นแบบเหมือนซนๆหน่อยค่ะแล้วก็แบบ
นักข่าวซนๆเหรอครับ
ใช่เป็นเขาบอกเหมือนพี่ต้องบอกอยากได้แบบเหมือนสาวเกาหลีอะไรเงี้ยแบบวุ่นวายวุ่นวาย
สาวเกาหลีที่เป็นนักข่าว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วแล้วสนุกไหมครับกับ character นี้
สนุกนะคะเพราะว่าลิศแบบลิศเป็นคนแบบน้อยมากแบบเงียบแล้วก็แบบแสดงออกน้อยแต่ว่าอันนี้ต้องเยอะมากก็เหมือนเราก็ได้เปลี่ยน
เรามาสัมภาษณ์อีกหนึ่งสาวสวยกันดีกว่าครับอ่าน้องพลอยนี่เองเป็นนางเอกผมอดีตนางเอกผม
เรื่องแรก
เรื่องแรกแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยอ่าน้องพลอยบุษบาเร่ฝันนี่เล่นเป็นใครครับ
รับบทเป็นกอย่าค่ะ
อืมกอย่านี่เป็นไง character
ก็เป็น สวยสดใส ติดดิน สดใสร่าเริงมองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งต่างจากตัวจริงเยอะไหมครับ
ต่างมาก
เฮ้ยไม่จริงไม่จริงนะผมว่าไม่จริง
อ่ะ
ครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่อีกเรื่องหนึ่งที่สนุกสนานนะฮะ
สนุกสนานค่ะ
โอเคครับ
แน่นอน
ขอบคุณน้องพลอยมากครับครับ ตอนนี้เราก็สัมภาษณ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนพิธีกรคนต่อไปจะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ครับผมก็ผมก็มารับช่วงต่อนะฮะจากคุณท็อป จรณพระเอกผิวสีของเรานะฮะก็ต่อไปนะเอาวันนี้ครับผมมาร่วมงานเปิดวิกวิกสามนะครับ
ผมก็มาในเรื่อง The Cupid นะฮะเป็นซีรีส์รวมอีกหนึ่งเรื่องครับเป็นซีรีส์ My Hero ครับและตอนนี้นะฮะเราก็มาเจอกับคู่พระนางนะครับที่เรียกได้ว่ามาร่วมงานกับช่องสามเป็นครั้งแรกนะฮะไปเจอกันเลยครับนี่เขาบอกว่าหล่อมากๆสวัสดีครับคุณต่อ
สวัสดีครับพี่ต่อครับ อันนี้ผมได้โดนใช้งานมา
ครับ
ให้มาเป็นเอ่อพิธีกร
ครับผม
เป็นไงครับกับการร่วมงานครั้งแรกของกับช่องสามครับผม
ดีครับพี่ จริง ๆ แล้วเป็นครั้งแรกใน part ละคร จริง ๆ เราก็เคยร่วมในแบบ part คอนเสิร์ตกันมาก่อน ใช่ครับผม
แล้วละครมันเรื่องอะไรครับ
เล่ห์ลับสลับร่างครับผม
เป็น character ไงครับ
ก็เป็นตัวละครชื่ออาคมครับ เป็นรุ่นน้องของรามินหรือพี่ณเดชน์นั่นเอง แล้วก็เป็นคนที่แอบชอบแอบคอยเป็นห่วงคุณนกยูง ซึ่งเล่นโดยพี่ไอซ์ ปรีชญา
พาไปหานางเอกของคุณหน่อยครับ
มาเลยครับผม
ครับผมโอ้โหมาแล้ว ตอนนี้นางเอกคุณอยู่ไหนฮะเอ่อถ่ายรูปอยู่ฮะรูปอยู่กับคุณป้านะครับ ชอบแค่ไหนครับแค่ไหน
อันนั้นนางเอก คนนั้นผู้จัดการนางเอก คนนั้นป้า สวัสดีครับ คุณไอซ์ครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณไอซ์ผมเป็นแฟนคลับหนังของคุณครับ
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมาก
แต่ว่าอันนี้ผมผมก็ดูผมดู
ดูเหมือนกัน
สองรอบเลยเรื่องคุณไปไหนไปแล้วอันนี้ผมเป็นพิธีกรรับเชิญนะฮะ
ค่ะ
น้องไอซ์ครับผมเป็นไงบ้างครับกับการได้มาทำงานกับช่องสามครั้งแรกครับผม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มีโอกาสร่วมทำงานกับช่อง สาม ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยที่ให้โอกาสนะคะ ก็ดีใจมากที่เราสองคนได้มาเล่น
ครับผม
ตื่นเต้นมากเลย
สลับร่าง
ได้รับสลับร่างค่ะ เล่นเป็นนกยูงค่ะ
ในเรื่องนี้จะยังไงครับเป็นมีอะไรที่แบบว่าน่าดึงดูดบ้างครับคู่เรามีแบบว่า
ผมว่าเป็นเป็นเคมีความน่ารักที่ที่อาคมจะคอยเป็นห่วงคุณนกยูงอะไรอย่างนี้มากกว่า ใช่ครับ
ฮะโอเค
ผมต้องไปปิดท้ายที่หมาแล้วครับผมผมเป็นพิธีกรที่แบบว่าเหนื่อยมากเลยขอบคุณมากครับขอบคุณคุณคุณต่อคุณไอซ์ครับผม <laughs> ขอบคุณครับไปนี่ครับที่ อยู่กับผู้จัดพอดีเลยนะฮะเขาจะถ่ายรูปกันแล้วก็ต้องก่อกวนแน่นอนนะครับผมอ๋อเดี๋ยวไม่ทัน
เขาทำหน้าที่อะไรครับเนี่ยผมเป็นพิธีกร ผมเหนื่อยมากเลย ผมหิวข้าวมากเลย ผมก็เป็นพิธีกร พี่ตู่ครับอันนี้เป็นผ้าพี่ตู่พี่ตู่ผมเรียกพี่ตู่มาสามเรื่องกันนะ พี่ตู่ครับวันนี้มาเรื่องอะไรครับ
บ่วงอธิษฐานค่ะ แล้วก็บัลลังก์ดอกไม้สองเรื่องค่ะ
ครับส่วนคุณมาครับ
ครับผมตอนนี้อยู่ที่เรื่องบ่วงอธิษฐานครับ
เล่นเป็นใครครับ
เล่นเป็นกฤษธรครับ แล้วก็เล่นเป็นเจ้าชายครับในสมัยอดีตครับผมหน้าให้ไหมหน้าให้ไหมขอบคุณครับ ไม่ต้องพูดมาก
ถามนู่นแพทโกนเล่นเป็นไงครับ
เล่นเป็นเกียรติอาภาแล้วก็โยสิตาค่ะ
ดูจากหุ่นของคุณแล้วเนี่ยคุณจะปกป้องพระเอกหรือว่าให้พระเอกปกป้องครับ
ถ่ายด้วยกันแรกๆนะตัวแค่นี้
อ๋อ
ถ่ายเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โตแล้วไง
แล้วคุณก็มาเจอผมด้วย
ใช่
มาปกป้องผมด้วยนะฮะ เอานี่ครับจากเรื่องบ่วงอธิษฐานขอบคุณทั้งสามท่านครับขอบคุณครับ ต่อไปนะครับไปดูว่าทีมงานเนี่ยเขาจะใช้ใครเป็นพิธีกรดีครับ
ขอบคุณมากครับบอยครับเดี๋ยวลมโอมโอมมารับช่วง ต่อจากบอยต่อนะครับเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์สาวๆกันว่ามีใครรับบทอะไรบ้างจากเรื่องอะไรบ้างครับตามมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบูมค่ะ รับบทเป็นอังกอร์ค่ะ จากเรื่องอังกอร์ค่ะ character เหรอคะก็เป็นคนพูดไม่ได้
สวัสดีครับชื่ออะไรคะ
ชื่อเบลค่ะ
เบล มาจากเรื่องอะไรฮะ
อังกอร์ค่ะใช่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำมนต์นะคะ รับบทเป็นครูกิ่งค่ะในเรื่องอังกอร์ค่ะ ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ใครสัมภาษณ์ผู้หญิง สวัสดีครับ เขาไม่เอาเขาไม่เอาเอ้ยเขาไม่เอาผู้ชาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโยเกิร์ตค่ะหรือว่าบุญมีในนางทาส อะไรบุญมามาเร็ว
อ๋อนี่บุญมาคู่กันเหรอครับ
ใช่
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
นี่บุญมีนี่บุญมาครับ เป็นพี่น้องท้องเดียวกันครับ จากเรื่องนางทาสครับผม
สองจ็อบ
สองจ็อบเลยครับ
โอเคครับ
ต้องฝากติดตามนางทาสด้วยนะครับ กำลังจะ on air แล้วครับโยเกิร์ตเล่นละครเรื่องแรก
เรื่องแรก
เรื่องแรกเขาเล่นได้สุดยอดมาก
ไม่ไหวเลยใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โหในรายการฉันพูดถึงเธอไว้ดีมากเลยนะฉันบอก
พี่ตาช่วยมากค่ะพี่ตาช่วยส่งบทรับส่งเป๊ะ
โอ้
คือเราเป๊ะเขาไม่เป๊ะ
เขาตั้งใจมากตั้งใจมากโยเกิร์ตตั้งใจมาก
สวัสดีโอ้สวัสดีครับ
ครับพี่
ตุ้ยสลาแมงแช่แป๊บครับ
ครับผมตุ้ยสลาแมงครับ
วันนี้มาเล่นจากเรื่องอะไรครับ
นางทาสครับผมครับผม
แล้วเป็นอะไรครับ
พระมหาเทพเป็นเพื่อนพี่ป๋อครับเล่นร้าย
คุณนี่แก่ขนาดพี่ป๋อเลย
ครับเป็นเพื่อนโอ้ยก็บทบ้าก็ได้นะ
โอเคขอบพระคุณครับพี่ตุ้ยครับ ไปไหนต่อฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่วุ้นเส้นครับมาจากเรื่องอะไรครับ
มาจากนางทาสค่ะ
แล้วบทเป็นอะไรครับ
คุณหญิงแย้มค่ะ
แย้มเป็นเมียพี่ป๋อสิ
เป็นเมียพี่ป๋อ เมียคนที่หนึ่งเลยค่ะ
ที่หนึ่ง
คนแรก มีสี่ค่ะนอกใจตลอดใช่
หัวไปไหนพี่ป๋อไปไหน
หัวอยู่นู่นไปค่ะ
ครับผม สวัสดีครับอเล็กซ์ เรนเดลครับ
ครับ
จากเรื่องอะไรครับ
เลือดรักทรนงครับ แสดงเป็นคุณชายบันครับ ท่านบันครับ เรียกผมว่าคุณชายนะ ครับ
คุณชาย
ครับผมคุณชายใหญ่
สวัสดีค่ะน้องหยาด
สวัสดีค่ะ มาจากบ่วงอธิษฐาน กับกับนางทาสค่ะสองเรื่อง
โอเคครับสวัสดีครับ
ไม่รู้ชื่อไม่รู้จักหนู
น้องแพททริเซีย นี่แนะนำไปด้วยเลย
โอ้ค่ะ เรื่องบ่วงอธิษฐานค่ะ เรื่องเดียวค่ะ รับบทเป็นเกตอาภาแล้วก็โยสิตาค่ะ เพราะมีสองชาติ
ขอบคุณมากครับ อ้าวขอโทษทีน้อง
ครับผมเห็นผมเห็นเห็นผมด้วย
อะไรครับชื่ออะไร
อ๋อชื่อชื่อป๊อปครับพี่ลมครับครับผม
รับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นชยากรครับในเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษใช่ครับผม ครับผม
คนนี้อีกดีกว่า
ชื่อน้องอายค่ะ รับบทเป็นมิลันตีนะคะ ในเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เหนื่อยไหม สุดท้ายแล้วมาคนสุดท้ายรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่แล้ว สวัสดีครับพี่จ้าครับ วันนี้มาจากเรื่องอะไรครับ
วัยแสบสาแหรกขาดค่ะ
วัยแสบ
สาแหรกขาด อะไรนะ
ยังแสบอยู่ไหม
แสบมากด้วย รุ่นรุ่นเดียวกันเลยค่ะ
อ่าครับ
วัยแสบเหมือนกันค่ะ
เรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกัน เดียปริศยาค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับผมและหน้าที่พิธีกรของผมในวันนี้ก็จบลงแล้วเดี๋ยวส่งต่อให้อเล็กซ์ธีรเดชเลยครับผมเชิญเลยครับ
มาจากละครเรื่องอะไรครับ
นางทาสครับ
เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่อเล็กเล่นไม่ได้
ครับผมเพราะว่าอะไรครับ
หน้าตาทันสมัยเกินหน้าตี
ได้
พี่บุญพูดน่ารักมากหน้าตาทันสมัย แต่เล็กก็เล่นพีเรียดมาแล้วเรื่องหนึ่งนะฮะ สบายเจ้า โอเคขอบคุณพี่ป๋อมากนะครับขอบคุณพี่บุญมากครับ นั่งครับ เรามาในละครเรื่องอะไรบ้างครับผม
ผมเล่นลับสลับร่างครับ
ครับผมเล่นเป็นเล่นเล่นเล่นเป็นเนื้อย่างครับผม เล่นเป็นเนื้อย่างเล่นเป็นเนื้อย่างยาย่า โอเคพี่พี่เกด
นางอายครับ เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษครับ
ครับใบแสบสแลกขาดแล้วก็คิวปิดครับผม ไม่ ถามได้ดิทำไมอเล็กอเล็กมาเรื่องอะไรครับอ๋อมาเรื่องวัยแสบสแลกขาดกับคิวปิดครับผม <laughs> อ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับเพิ่งเดินเพิ่งเคยเดิน
ไม่คือเวลาเวลาที่แบบมีเพื่อนนักแสดงมามาทำหน้าที่พิธีกรแล้วก็มาถามความรู้สึกเนี่ยควรจะตอบมากกว่าแค่ตื่นเต้นครับ หรือว่าสนุกมากครับ
ผู้หญิงก่อนครับ
ครับเจมส์ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับผู้หญิงที่เดินไปเดินมามากนะครับ
ไปนะครับ เราเป็นเพื่อนร่วมงานก็คุณบอกว่าต้องให้ความสำคัญเพื่อนไงใช่ไหมล่ะ
ครับผม
เห็นไหม
อ่ะ พี่เกดครับ
เอาใหม่เริ่ม ตื่นเต้นถามว่าอะไรนะตื่นเต้นไหมเหรอ
รู้สึกไงรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกไงดีใจเวลามารวมงานแบบนี้ที่ได้เดินละครกับเพื่อนๆหลายคนได้เจอเพื่อนได้เจอน้องๆเจอพี่ๆเออนั่นแหละมันก็สนุกดีแต่ทุกครั้งที่เดินก็ตื่นเต้นตลอดนะ
ตื่นเต้นตลอด
ครับเมื่อกี้เดินเป็นแบบว่า
ใช่ครับเพราะว่าละครเราก็ต้องเล่นเป็นผู้หญิงครับผมก็เลยแบบเออนิดนึงอะไรเงี้ยเออแบบว่าเดี๋ยวลูกค้าไม่ซื้อ
พูดได้ถูกใจมากฮะหลายคนชอบพูดว่าณเดชน์เออเห็นหน้าบ่อยมากก็ก็เปลี่ยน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 บ้าง ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็รับหน้าที่หนักคือจะเดี๋ยวจะคือทางทีมงานเนี่ยบอกว่าให้ไปสัมภาษณ์พี่แอนดริวพี่พลอยครับผมก็เป็นรุ่นใหญ่ที่ผม ไม่ค่อยจะรู้จักนะฮะก็ ไปฮะมาถามความรู้สึกเขากันพี่แอนดริวครับ พี่ก๊อฟครับ รู้สึกไงบ้างครับวันนี้มาเดินเรื่องอะไรครับผม
สายสายลับรักป่วนครับ
เราเต้นครับวันนี้อ่ะเมื่อกี้เห็นเต้นอยู่ทำไมถึงเต้นอ่ะ
ก็คือที่นี่เขาเอาอะไรใส่น้ำให้กินก็ไม่รู้มันมันเดินพลาดไม่หยุดเลยผมก็งงเหมือนกันครับว่าผมเป็นอะไรงุ่นง่านไปหมดเลยเนี่ย
เพลงมันได้ครับเข้าใจไหม
ผมเห็นคุณก็เป็นนะเมื่อกี้นะคุณนั่งนิ่งๆเลยครับ
ใช่ผมนั่งไม่นิ่งผมเป็นคนอยู่นิ่ง พี่ป๋อทำไมเดี๋ยวเอารบกวนนะฮะพี่ป๋อมา อ่ะ ครับอ่ะพี่ป๋อมีพี่ผมเมื่อกี้เอ่อนั่งอยู่กับพี่ป๋อครับพี่แอนดิวแล้วก็พี่ป๋อเขาก็เปิดรูปคู่พี่ป๋อกับพี่แอนดิวให้ดูแล้วถามว่าใครหล่อกันพี่แอนดิวคิดว่าไง
ผมสู้พี่เขาไม่ได้หรอกครับ
ผมว่าแอนดิวหล่อครับผม ผมเป็นแฟนคลับแอนดิวครับต้องบอกเลยว่า ชอบวิธีการอะไรเงี้ยถ่ายรูปไว้เพราะว่าเขาเป็นคนทำให้ คนด่าผมเยอะมากเลยในละคร
ด่าว่า
ทางผ่านกามเทพโอ้ผมบอกเพราะคุณนี่แหละแหมคุณเล่นเล่นละครไว้ซะแบบว่าโอ้โหกว่า
ถามอายุพี่แอนดิวตอนที่เล่นทางผ่านกามเทพตอนนั้น ผมพิธีกรแต่ถามอายุพี่แอนดิวตอนที่เล่นทางผ่านกามเทพตอนนั้นอายุเท่าไหร่ มันกี่ปีมาแล้ว
เออมันเป็นนายวันวันปีนั้นเลยครับ
นายวันวัน ก็เกือบยี่สิบปีแล้ว แล้วแล้วแล้วไม่ถึงเกือบเกือบสิบกว่าปีละสิบกว่าสิบกว่าปีผ่านมาแล้วฮะก็ ก็ตอนนั้นพี่แอนดิวคงยังเด็กอยู่ครับแต่ว่าพระเอก ภาคนี้เป็นพี่ป๋อ พี่ป๋อรู้สึกไง
ครับ
พี่ไม่พี่พี่พี่ป๋อรู้สึกไงบ้าง
อ่ะ
นี่ก็คุณจี้เขาจังเลย
เออเห็นไหมเห็นไหมนี่ผมไม่ได้อะไรนะ
ผมคิดว่าสถานการณ์แบบนี้ถ้าเกิดว่าให้ผมไปเล่นละครที่พี่ป๋อเคยเล่นไว้มันก็คงเหมือนเหมือนกันทุกคนแหละ
เป็นแฟนฟังจากปากแอนดิวเลยนะครับ
ครับผม
ฮะ
วันนี้มาเดินเรื่องอะไรครับ
รับรักป่วนค่ะ
กับพี่แอนดริวเมื่อกี้เห็นเต้นอยู่บนเวทีเป็นไงบ้าง
ก็ขายหน้าดีนะคะอยากให้เขาซื้อโฆษณาให้พี่ชา
ใช่หูเมื่อกี้พูดเหมือนณเดชน์เลยณเดชน์ก็พูดงี้
ไม่จริงๆก๊อฟเขาเปิดเขาเปิดก่อนไงก็แบบก๊อฟต้องหลังเวทีแล้วก๊อฟก็เต้นเต้นเราก็แบบเอาจริงนะเอาจริงนะแล้วพี่ดิวก็พยายามเคลียร์นะเอาเปล่าเอาเปล่า จริง จริงจริงจริง เธอ พลอยเองจำได้เปล่าพลอยเองไงเออพลอยไงพลอยพลอยเชอร์มานเพื่อนกันเออเราเล่นละครเรื่องเดียวกันนะ เปิดก่อนก็ต้องเต้นไง
อ่าเดี๋ยวอเล็กต้องไปเดินเรื่องคิวปิดแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามละครของช่องสามเยอะครับผม